ก็ก่อนมาเรียนน้องอยู่ที่บ้านเราก็เหมือนกับเป็นเด็กเล็กคนเดียวที่อยู่ที่บ้าน ไม่เข้าใจสังคมของเด็กด้วยกันนะคะไม่มีเพื่อน แต่พอมาเรียนน้องก็มีเพื่อนแล้วน้องก็รู้สึกแบบเข้าใจคำว่าแบ่งปัน เข้าใจแชร์ แล้วก็ เริ่มอยากคุยกับ teacher คุย คือได้สังคมที่ดีขึ้นแล้วก็ได้ภาษาด้วยค่ะ ก็ก็น้องสนุกแล้วน้องก็สนใจแบบสีสันหรือสนใจแบบพัฒนาการตามวัยเขา เพราะว่าปกติถ้าอยู่ที่บ้านเราเป็นผู้ปกครองเราเราไม่รู้สอนยังไงอย่างเงี้ยค่ะ เราไม่รู้ step ของเขา แต่พอมา น้องได้เรียนกับ teacher ได้เรียนกับอะไร แล้วก็ enjoy เริ่มอยากคุยกับคนคนอื่นคน ที่ที่เจอคนใหม่ๆอย่างเงี้ยค่ะ
บอกว่าตอนนี้กี่ขวบ
น้องเรียนตอนหนึ่งขวบแปดเดือนค่ะ ตอนนี้น้องสองขวบครึ่งแล้ว ก็คือน้องน้องเริ่มพูดประโยคเป็นภาษาอังกฤษแล้วค่ะ กับเด็กคนอื่นที่เห็นก็คือยังพูดได้ทีละคำเป็นคำศัพท์อยู่เลยค่ะ อย่างเช่นแบบ Mommy look at me หรือเวลาเราถามเขาแบบ what is this เขาก็จะตอบ is it ball is it a uh, is it a book อย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็เริ่มเริ่มสนใจที่จะอ่านหนังสือหรือเรียนรู้คำศัพท์เพิ่มเติม ก็ก็อยากให้ พาเด็กๆเข้ามาเรียนกันเยอะๆ เพราะว่าได้ได้ภาษาอังกฤษได้สังคมคือสังคมที่โรงเรียนน่ารัก แล้วก็ เน้นไปทางภาษาอังกฤษน้องก็ต่างจากโรงเรียนอื่นค่ะ